สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 771 โต้เถียงที่ร้านค้า เมื่อพวกเธอกลับถึงบ้าน กู้หนิงไปที่ห้องของเธอและเปิดเน็ตเพื่อหาร้านเสริมสวยที่ปล่อยเช่า มีร้านเสริมสวยให้เช่าอยู่หลายแห่ง มีร้านหนึ่งที่กู้หนิงชอบตั้งแต่แรกเห็น เพราะมันตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าเฟิงจาง และมีขนาดใหญ่กว่ากาเหมยบิวตี้ซาลอนเกือบ2เท่า นอกจากนี้ ร้านเสริมสวยแห่งนี้ยังใหม่มาก และเพิ่งเปิดได้เพียง2ปี กู้หนิงอ่านความคิดเห็นเกี่ยวกับร้านเสริมสวยนี้ และพบว่าผลิตภัณฑ์ของพวกเขาไม่เป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้า ดูเหมือนว่า มันจะทำกำไรได้ไม่ดี เพราะผลิตภัณฑ์ดูแลผิวมีคุณภาพต่ำ วันรุ่งขึ้น กู้หนิงไปที่ห้างสรรพสินค้าเฟิงจาง เพื่อดูร้านเสริมสวยด้วยตัวเอง มันเป็นร้านเสริมสวยที่ไฮโซหรูหราพอตัว ภายในร้านถูกตกแต่งอย่างงดงามและหรูหรา ยินดีต้อนรับค่ะ ขณะที่กู้หนิงเดินเข้าไปข้างใน พนักงานขายก็เดินมาข้างหน้าเพื่อทักทายเธอ แม้ว่าร้านนี้จะปล่อยให้เช่า แต่ก็ยังต้องให้บริการลูกค้าทุกคนด้วยความกระตือรือร้น ตราบเท่าที่ยังเปิดอยู่ สวัสดีค่ะ ฉันเห็นโพสต์เกี่ยวกับร้านของคุณที่ปล่อยให้เช่าทางอินเทอร์เน็ต ฉันก็เลยมาดูค่ะ กู้หนิงเอ่ย กรุณารอสักครู่นะคะ ฉันจะแจ้งให้ผู้จัดการของเราทราบก่อน พนักงานสาวเอ่ยจากนั้นก็เดินไปหาผู้จัดการ ระหว่างรอ กู้หนิงมองไปรอบๆร้านด้วยความพึงพอใจ ผู้จัดการร้านรีบเดินออกมาเมื่อได้ยินว่า มีคนมาที่นี่เพื่อมาดูร้านเสริมสวย เธอเป็นผู้หญิงอายุ30 ปลายๆ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาจะดูน่าดึงดูดใจ แต่ผิวของเธอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หากแม้แต่คนในร้านเสริมสวยยังดูแลผิวของตัวเองไม่ได้ แล้วจะเกลี้ยกล่อมลูกค้าเสียเงินดูแลผิวที่ร้านได้อย่างไร ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันเป็นผู้จัดการของร้านเสริมสวยแห่งนี้ แซ่ของฉันคือ ติง ขอทราบชื่อของคุณได้ไหมคะ ผู้หญิงคนนั้นทักทายกู้หนิงอย่างสุภาพ แล้วนั่งลงตรงข้ามกับกู้หนิง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ผู้จัดการติง ฉันแซ่กู้ค่ะ กู้หนิงเอ่ย คุณกู้ คุณอยากจะชมรอบๆร้านของเราก่อน หรืออยากจะฟังฉันแนะนำร้านเสริมสวยแห่งนี้คะ ผู้จัดการติงถาม ช่วยบอกฉันคร่าวๆเกี่ยวกับร้านนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ ถ้าไม่เป็นการละลาบละล้วงเกินไป ฉันขอทราบเหตุผลที่คุณต้องการปล่อยเช่าได้ไหมคะ กู้หนิงถาม ที่ร้านทำกำไรไม่ได้เลยค่ะ และยังต้องจ่ายเงินมากมาย เจ้านายของเราจึงอยากปล่อยเช่าค่ะ ผู้จัดการติงเอ่ย อย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้บอกกู้หนิงว่า ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของที่ร้านคุณภาพต่ำ จึงทำให้ลูกค้าไม่มาใช้บริการ ร้านเสริมสวยแห่งนี้ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหรา แต่กลับไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวระดับไฮเอนด์ซึ่งถือว่าเล่นตุกติกกับลูกค้า อย่างไรก็ตาม ผู้จัดการติงไม่ใช่เจ้าของร้าน เธอจึงตัดสินใจไม่ได้ว่าควรใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อใด เธอพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้านายให้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ดูแลผิว แต่เจ้านายของเธอบอกว่าเพื่อนคนหนึ่งของเธอเป็นผู้จัดหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวให้ หากอยากเปลี่ยน เพื่อนของเธอจะไม่พอใจ ผู้จัดการติงคิดว่าธุรกิจควรเป็นธุรกิจ และไม่มีเหตุผลที่เจ้านายของเธอจะยอมเสียสละร้าน เพื่อแค่ไม่อยากให้เพื่อนไม่พอใจ ทว่าคนบางคนมักจะทวงบุญคุณ เพียงเพราะคนอื่นเป็นหนี้บุญคุณพวกเขา เพื่อนของเจ้านายเธอคนนี้เคยช่วยเจ้านายของเธอมาก่อน ดังนั้นเจ้านายของเธอจึงต้องยอมรับสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้ ดังนั้นเจ้านายของเธอจึงทำได้เพียงปล่อยร้านให้เช่า หลังจากนั้น กู้หนิงก็ได้พูดคุยกับผู้จัดการติงเกี่ยวกับค่าเช่า ราคาค่าเช่าจะเป็นไปตามที่ห้างสรรพสินค้าเฟิงจางกำหนด สิ่งที่กู้หนิงต้องจ่ายเพิ่มคือเฟอร์นิเจอร์และค่าตกแต่งของร้านนี้ เนื่องจากมันถูกตกแต่งอย่างหรูหรา จึงมีราคาเกือบ2ล้านหยวน แต่กู้หนิงไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเต็มจำนวน ร้านนี้เปิดมาเกือบ2ปีแล้ว จึงไม่คุ้มกับเงินที่จ่ายไปมากขนาดนั้น ในที่สุด เจ้าของร้านก็เรียกเก็บเพียง1ล้านหยวนสำหรับเฟอร์นิเจอร์และการตกแต่ง ส่วนผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ก็แล้วแต่ว่ากู้หนิงจะใช้ต่อจากพวกเขาหรือไม่ ก็ตามแต่ใจของเธอ กู้หนิงไม่ใช้ต่อแน่นอน เพราะเธอมีโกจือของเธออยู่แล้ว กู้หนิงพอใจร้านนี้มาก จึงตัดสินใจเซ็นสัญญาเช่า ขณะที่พวกเธอกำลังจะเซ็นสัญญา ก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผู้หญิงสองคนเดินเข้ามาในร้านด้วยมาดนางพญา คนหนึ่งเป็นหญิงสูงศักดิ์อายุมากกว่า 40 ปี ส่วนอีกคนเป็นหญิงสาวมีสไตล์เฉพาะตัวในวัย 20 ต้นๆ เมื่อพวกหล่อนเห็นว่ากู้หนิงกำลังเซ็นสัญญากับผู้จัดการติง ก็ชักสีหน้าไม่พอใจทันที ผู้จัดการติง ฉันบอกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอว่า ฉันขอเวลาอีกสัก 2-3 วันเพื่อคิดทบทวนเรื่องนี้ ทำไมเธอถึงปล่อยให้คนอื่นมาเช่าร้านนี้ตัดหน้าฉันไปแล้วล่ะ หญิงสาวในวัย 20 ต้นๆเป็นคนเอ่ย หล่อนเป็นคนสวย หุ่นผอมบางแทบปลิวลม แต่ท่าทางช่างขัดกับรูปร่างหน้าตาของเธอยิ่งนัก เมื่อเห็นหญิงสาวต่างวัยสองคนเดินเข้ามา ผู้จัดการติงก็ยืนขึ้นและพูดด้วยความไม่ชอบใจว่า คุณหนูเจิง คุณยังไม่ได้ให้คำตอบที่ยืนยันกับฉันเลยนะคะ พวกเราคงไม่สามารถรอการตัดสินใจของคุณทั้งชาติได้ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ พวกฉันต้องการเช่าร้านนี้ตอนนี้ เธอจะเซ็นสัญญากับคนอื่นไม่ได้เด็ดขาด หญิงวัยกลางคนเอ่ยขึ้น คุณนายเจิง ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ ฉันตกลงกับคุณหนูท่านนี้ไปแล้ว ผู้จัดการติงเอ่ย คุณนายเจิ้งขมวดคิ้ว เธอไม่คิดว่าผู้จัดการติงจะกล้าปฏิเสธข้อเสนอของเธอ ผู้จัดการติง นี่เธอกล้าปฏิเสธข้อเสนอของฉันได้ยังไง รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ถ้าเธอทำให้ฉันรำคาญใจ ก็อย่าหวังเลยว่าจะปล่อยเช่าร้านนี้ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้จัดการติงก็แอบกลัวและแอบกังวลเล็กน้อย แม้ว่าเธอจะไม่ชัดเจนเกี่ยวกับภูมิหลังครอบครัวของคุณนายเจิ้ง แต่ก็พอคาดเดาได้ว่า พวกเขาต้องมีอำนาจมาก หรือไม่ก็ร่ำรวยมาก ดูจากการวางตัวเชิดๆนั่นแล้ว ร้านเสริมสวยของพวกเธอไม่ได้มีคนที่มีอำนาจสนับสนุน จึงไม่ยากสำหรับผู้คนรวยที่อยากจะใช้ประโยชน์จากพวกเธอ ถึงกระนั้น ผู้จัดการติงก็ยังเลือกที่จะยึดมั่นในหลักการของตัวเอง เนื่องจากเธอตกลงกับกู้หนิงไปแล้ว เธอจึงไม่สามารถยอมจำนนต่ออำนาจของคนอื่นได้ คุณนายเจิง ฉันเกรงว่าจะรับข้อเสนอของคุณไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร และฉันตกลงปล่อยเช่าให้กับคุณหนูท่านนี้ไปแล้ว นี่ คุณนายเจิ้งโมโห ผู้จัดการติง ฉันขอบอกเธอเดี๋ยวนี้ตรงนี้เลยแล้วกัน ว่าฉันคือภรรยาของประธานเหยเทียนกรุ๊ปและถ้ายังกล้าต่อต้านฉันละก็เตรียมรับผลที่ตามมาได้เลยเมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้จัดการติงก็ทำหน้าตื่นตระหนกเธอรู้ว่าผู้หญิงคนนี้อาจมาจากครอบครัวเศรษฐีแต่ไม่คิดว่าจะรวยมากขนาดนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่771ในตอนนี้กู้หนิงก็กำลังจะเช่าร้านเสริมสวยนะครับแต่ก็มีคนเข้ามาขัดขวางแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่772หักข้อมือของเจิ้งเหวินเหมย เหยเทียนเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียง ซึ่งมีทรัพย์สินมากกว่าหมื่นล้านหยวนในเมืองบีแม้ว่าจะไม่ใช่ตระกูลระดับบนสุดในเมืองบีแต่คนธรรมดาอย่างผู้จัดการติงก็ไม่กล้ามีเรื่องด้วยแล้วผู้จัดการติงยังคงนิ่งเงียบเธอเริ่มลังเลแล้วทว่าเธอไม่ใช่เจ้าของร้านเสริมสวยแห่งนี้ดังนั้นเธอจึงกลัวว่าจะทำให้เจ้านายของเธอมีปัญหาเธอไม่รู้ภูมิหลังครอบครัวของกู้หนิงเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงกังวลว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดประโยชน์แก่กู้หนิงหากต้องมีเรื่องกับตระกูลเจิ้งเมื่อเห็นผู้จัดการติงหวาดกลัวคุณนายเจิ้งก็เริ่มมีสีหน้าพอใจคุณหนูฉันคิดว่าเธอควรยอมแพ้ตอนนี้ซะเถอะนะแล้วพวกเราจะยกโทษให้ หล่อนหันมาพูดกับกู้หนิงอ๋องั้นเหรอ กู้หนิงดูไม่เดือดเนื้อร้อนใจฉันอยากรู้จังเลยว่าพวกคุณจะทำอะไรถ้าฉันไม่ยอมล่ะได้ยินเช่นนั้นสองแม่ลูกแซ่เจิ้งก็ยิ่งทวีความเดือดดาลเอ๊ะ กล้าดียังไงมาเบ่งใส่ตระกูลเจิ้งของฉันคุณนายเจิ้งขึ้นเสียงฉันไม่ได้เบ่งใส่ตระกูลเจิ้งของพวกคุณแต่การกระทำของพวกคุณต่างหากที่กำลังหาเรื่องฉันทำไม ตระกูลเจิ้งมีสิทธิ์อะไรที่จะมาแย่งของที่เป็นของคนอื่นแบบนี้ กู้หนิงตอบกลับใส่หน้านี่แกคุณหนูเจิ้งไม่คิดว่ากู้หนิงจะไม่กลัวตระกูลเจิ้งของเธอเลยเธอรู้สึกอับอายและโกรธมากแกยอมแพ้ซะเถอะนะไม่ว่าแกจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามกู้หนิงเค้นเสียงเยาะเย้ยในลำคอแต่ไม่ได้พูดอะไรสักคำ จากนั้นเซ็นชื่อของเธอลงในสัญญาเมื่อเห็นเช่นนั้น คุณหนูเจิ้งก็วิ่งไปเพื่อพยายามคว้าสัญญา แน่นอนว่าเธอไม่ได้แม้แต่จะแตะขอบกระดาษด้วยซ้ำฉันเซ็นสัญญาไปแล้วหากฝ่าย A ฝ่าฝืนสัญญานี้พวกเขาจะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่ผิดสัญญากู้หนิงเขย่าสัญญาในมือของเธอด้วยรอยยิ้มภาคภูมิใจแก สองแม่ลูกแซ่เจิ้งกำลังโกรธจัดผู้จัดการติงเอาสัญญาบ้าๆนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไว้ฉันจะเซ็นสัญญาให้ใหม่เองคุณนายเจิ้งสั่งแม้ว่ากู้หนิงจะเซ็นสัญญาไปแล้วแต่ฝ่าย A ยังสามารถยกเลิกได้ พวกเขาเพียงแค่ต้องจ่ายค่าเสียหายที่ผิดสัญญาเท่านั้นเนื่องจากกู้หนิงได้ลงนามในสัญญาแล้ว ผู้จัดการติงจึงได้แต่เลยตามเลยและพูดกับคุณนายเจิ้งว่าคุณนายเจิ้งฉันเกรงว่าจะทำตามที่คุณขอไม่ได้ถ้าคุณยังเอาแต่ตะคอกใส่เราฉันจะแจ้งตำรวจว่าไงนะคุณนายเจิ้งตกใจที่ผู้จัดการติงกล้าข่มขู่เธอแจ้งตำรวจคุณนายเจิ้งแค้นเสียงเย็นชาพูดเธอคิดว่าตำรวจจะช่วยพวกเธออย่างนั้นเหรอฝันไปเถอะผู้จัดการติงเธอไม่กลัวพวกเราแต่ว่าเจ้านายของเธอล่ะเจ้านายของเธออยู่ไหนฉันต้องการพบหล่อนเดี๋ยวนี้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าหล่อนจะกล้าหักหน้าฉันขอโทษด้วยค่ะเจ้านายของเราไปต่างประเทศคงไม่สามารถมาพบคุณได้ในตอนนี้หรอกค่ะและฉันมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบร้านนี้อย่างเต็มที่ค่ะคุณนายเจิ้ง ผู้จัดการติงพยายามทำตัวสงบอย่างเต็มที่ แต่อันที่จริงภายในใจของเธอเต้นตุ้มๆต่อมๆ คุณนายเจิ้ง คุณหนูเจิ้ง ฉันว่าพวกคุณกลับไปก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนดีกว่า คุณคงไม่รู้หรอกว่า ถ้าฉันหมดความอดทนเมื่อไหร่ แล้วมันจะเป็นยังไง กู้หนิงขู่สองแม่ลูก คนหยาบคายไม่จำเป็นต้องมีมารยาทด้วยหรอก คำขู่เตือนของกู้หนิงช่างระคายหูสองแม่ลูกแซ่เจิ้งมากเหลือเกิน กล้าดียังไง ผู้เป็นลูกสาวพุ่งตัวไปหากู้หนิงและยกมือขึ้นเพื่อตบ วินาทีที่เธอยกมือขึ้น กู้หนิงก็จับข้อมือของเธอและหักโดยไม่ลังเล คุณหนูเจิ้งผู้ไม่เคยได้รับการปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน เธอตะโกนด้วยความเจ็บปวดในทันที เมื่อเห็นเช่นนั้น ทุกคนก็ตกใจ มันไม่ง่ายเลยที่จะหักข้อมือของคนคนหนึ่งในเสี้ยววินาที ผู้จัดการติงก็พลันตระหนักว่าตระกูลของกู้หนิงต้องมีอิทธิพลมากกว่าตระกูลเจิ้ง เพราะเธอกล้าหักข้อมือของคุณหนูเจิ้ง หรือไม่ก็เป็นคนที่โง่ที่สุดที่กล้าทำอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นแบบใด มันเกิดขึ้นแล้ว และผู้จัดการติงก็ได้แต่หวังว่า ครอบครัวของกู้หนิงจะมีอำนาจมากกว่าตระกูลเจิ้ง เพื่อที่ตัวเธอและร้านเสริมสวยแห่งนี้จะปลอดภัย เวินเหมย คุณนายเจิ้งแผดเสียงกรีดร้องตกใจ กู้หนิงปล่อยเจิ้งเวินเหมยไป คุณนายเจิ้งรีบเข้ามาประคองลูกสาวอย่างไม่ลังเล แม่คะ มือหนูเจ็บมาก เจิ้งเวินเหมยร้องไห้ราวกับว่า เธอกำลังจะตายเสียตอนนี้ ไม่มีใครกล้าทำลายเจิ้งเวินเหมยมาก่อน ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดที่เธอเคยเผชิญ อีสารเลว แกกล้าดียังไงมาทำร้ายลูกสาวของฉัน ฉันจะฆ่าแก คุณนายเจิ้งสูญเสียเหตุผล ทั้งตะโกนด่าและหมายจะเข้าไปทำร้ายกู้หนิง กู้หนิงส่งเสียงเฮ้อเยาะเย้ยออกมาและเบี่ยงตัวหลบออกไปเล็กน้อย จากนั้นก็แอบวางเท้าไว้ข้างหน้า เพื่อขัดเท้าของคุณนายเจิ้ง คุณนายเจิ้งสะดุดล้มลงบนโซฟาอย่างแรง อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าหล่อนจะล้มลงบนโซฟา แต่ก็โดนมุมอย่างแรง และตะโกนร้องด้วยความเจ็บปวดเช่นกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 772 ในตอนนี้ก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่า คนที่มาหาเรื่องกู้หนิงนั้น ไม่มีใครที่มีจุดจบดีสักคน แล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 773 แฟนๆของกู้หนิง แม่ เจิ้งเวินเหมยตกใจและรีบเดินไปหาแม่ของเธอ อย่างไรก็ตาม ข้อมือขวาของเธอหัก เธอจึงทำได้แค่จับแม่ด้วยมือซ้าย แต่เธอไม่แข็งแรงพอที่จะทำเช่นนั้น เจิ้งเวินเหมยรู้สึกหมดหนทาง และมองไปยังผู้จัดการติงทันที มองบ้าอะไรอยู่ ช่วยพยุงแม่ของฉันขึ้นมาสิยะ แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาล และตำรวจเดี๋ยวนี้ จับนางฆาตกรคนนี้ไว้ ผู้จัดการติงชำเลืองมองกู้หนิง แต่กู้หนิงเพียงยักไหล่ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันค่ะ โทรแจ้งตำรวจเถอะ แม้ว่าผู้จัดการติงจะเข้าข้างกู้หนิง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีถ้าคุณนายเจิ้งและคุณหนูเจิ้งได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ เจิ้งเวินเหมยจ้องกู้หนิงตาเขม็ง ฉันจะจับแกเข้าคุก อีสารเลว ฟังดูเหมือนว่าเรือนจำนั้นบริหารงานโดยครอบครัวของเธออย่างไรอย่างนั้น คุณและคุณแม่ของคุณทำร้ายฉันก่อน ถ้าไม่คิดทำร้ายฉัน มีหรือจะบาดเจ็บแบบนี้ ฉันเองก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองเหมือนกัน กู้หนิงกล่าว กู้หนิงไม่ได้กังวลหรือหวาดกลัวแต่อย่างใด เพราะเธอมั่นใจว่า เธอไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วไง มาดูกันว่าตำรวจจะช่วยแกหรือเข้าข้างพวกฉัน เจิ้งเหวินเหมยตะโกน ทั้งเจ็บมือและเครียดแค้น กู้หนิงเลิกเสียเวลากับเจิ้งเหวินเหมย แต่หันไปมองผู้จัดการติงแทน เธอยื่นสัญญาให้ผู้จัดการติงและเอ่ยว่า ฉันเซ็นสัญญาแล้ว ไว้ค่อยไปดำเนินการทางกฎหมายที่หลังแล้วกันค่ะ ได้ค่ะ ผู้จัดการติงรับสัญญามา แต่เธอไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะออกไปได้หรือไม่เมื่อตำรวจมา เธอเลือกที่จะเชื่อกู้หนิงโดยไม่รู้ตัว แต่ก็ยังรู้สึกกังวล กู้หนิงไม่ได้โทรขอความช่วยเหลือเลย เธอไปนั่งบนโซฟาแทนและรอการมาถึงของตำรวจ คุณนายเจิ้งกระแทกล้มลงอย่างแรง และยังไม่สามารถขยับตัวได้ในตอนนี้ แกจะต้องชดใช้สิ่งที่แกทำในวันนี้ คุณนายเจิ้งจ้องไปที่กู้หนิงและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพูดประโยคทั้งหมดออกมาดังๆ ฉันก็รออยู่นี่ไง แต่คุณจะทำอะไรฉันได้ล่ะ กู้หนิงยังนั่งไขว่ห้างบนโซฟาและจิบชา แกได้เห็นดีแน่ เจิ้งเหวินเหมยขู่กู้หนิง ฮ่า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 ได้ยินคำขู่ของเจิ้งเหวินเหมย กู้หนิงก็อดหัวเราะออกมาดังๆไม่ได้ คุณหนูเจิ้ง นอกจากขู่ฉันแล้ว คุณทำอะไรอย่างอื่นเป็นบ้าง อีบ้า เจิ้งเหวินเหมยโกรธจนตัวสั่น แต่ไม่รู้จะเถียงกลับอย่างไร ไม่นานตำรวจหนุ่ม3คนก็มาถึง ใครเป็นคนโทรเรียกตำรวจ ตำรวจที่เป็นหัวหน้าเอ่ย ฉันเองค่ะ ผู้จัดการติงเดินตรงไปหาตำรวจ ก่อนที่ตำรวจจะพูดอะไรอีก เจิ้งเหวินเหมยก็ขัดจังหวะพวกเขา สวัสดี ฉันเป็นลูกสาวของประธานเหยเทียนกุ๊ป เจิ้งเหวินเหมย ผู้หญิงคนนี้ เจิ้งเหวินเหมยชี้ไปที่กู้หนิง ทำข้อมือของฉันหักและทำให้แม่ของฉันล้มลงกับพื้น ตอนนี้แม่ของฉันแทบจะขยับตัวไม่ได้แล้ว ฉันหวังว่าพวกคุณจะลงโทษนางนั่นอย่างเต็มที่ นายตำรวจทั้ง3คนรู้สึกไม่สบายใจที่ได้ยินคำสั่งของเธอ แต่พวกเขากลัวเหยเทียนกุ๊ปและตระกูลเจิ้ง อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขามองไปที่กู้หนิง หลังจากฟังคำกล่าวหาของเจิ้งเหวินเหมย ดวงตาของพวกเขาก็เป็นประกายในทันที จากนั้นพวกเขาก็เดินไปหากู้หนิงอย่างเร่งรีบ เจิ้งเหวินเหมยคิดว่าตำรวจกำลังจะจับกุมกู้หนิง แต่เธอก็ต้องตกใจในวินาทีต่อมา สวัสดีครับ คุณคือเทพธิดากู้ใช่ไหม ตำรวจถาม อันที่จริงเขามีคำตอบอยู่แล้ว ใช่ ฉันเอง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ กู้หนิงยิ้มและทักทายพวกเขาอย่างสุภาพ เธอไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจำเธอได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ตำรวจทั้ง3ก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเดิม เทพธิดากู้ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมเป็นแฟนตัวยงของคุณ และได้ดูวิดีโอและข่าวสารเกี่ยวกับคุณทั้งหมดเลยครับ คุณน่าทึ่งมาก ใช่ ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นนะครับ แต่เพื่อนร่วมงานในสถานีตำรวจก็เป็นแฟนคลับของคุณเหมือนกัน คุณเป็นปรมาจารย์กังฟูในสายตาของพวกเรา เมื่อเห็นตำรวจทั้ง3ตื่นเต้นมาก ทุกคนต่างก็สับสน นี่ มัวทำอะไรอยู่ เราโทรแจ้งตำรวจเพื่อแจ้งให้คุณจับนางนั่น ไม่ใช่มาชื่นชมนางนั่นอยู่นะ เจิ้งเหวินเหมยอยู่ในความโกรธ ในสายตาของเธอ กู้หนิงไม่ใช่เทพธิดา แต่เป็นแค่อีนางสารเลวคนหนึ่ง บางทีเธออาจจะโกรธเกินกว่าจะนึกถึงเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงชื่นชมกู้หนิง จากนั้นตำรวจทั้ง3คนก็หันไปมองเจิ้งเหวินเหมย อยู่ๆก็ทำหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาทันใด อ๋อ เธอทำอะไรงั้นเหรอครับ ตำรวจคนหนึ่งถามเสียงเย็น เห็นได้ชัดว่าเขาลืมคำกล่าวหาของเจิ้งเหวินเหมยไปหมดสิ้น และทัศนคติของเขาที่มีต่อเจิ้งเหวินเหมยก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง คุณ เจิ้งเวินเหมยโกรธพวกเขาไม่สนใจสิ่งที่เธอพูดเลย เจิ้งเวินเหมยหมดความอดทน แต่เธอก็ต้องพูดซ้ำอีกครั้ง ฉันบอกว่านางนั่นหักข้อมือของฉันและทำให้แม่ของฉันหกล้ม ตอนนี้แม่ของฉันขยับตัวแทบไม่ได้ ดังนั้นพวกคุณต้องลงโทษอีบ้านั่นให้หนัก ผมคิดว่าอาจจะเป็นคุณที่ทำอะไรไม่ดีก่อนแน่ๆ ตำรวจคนหนึ่งพูดอย่างมั่นใจ เขาไม่สนใจแม้แต่จะถามรายละเอียดและเลือกที่จะเชื่อกู้หนิง ในฐานะตำรวจ มันไม่ถูกต้อง แต่เขาเป็นแฟนคลับตัวยงของกู้หนิงนี่นา ทำไงได้ล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 773 ในตอนนี้กู้หนิงก็เจอตำรวจที่เป็นแฟนคลับของเธอนะครับ เหตุการณ์เลยสนุกขึ้นมาในทันทีเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 774 ไม่สนตระกูลเจิ้ง นอกจากนี้ กู้หนิงยังเป็นที่รู้จักในด้านความใจกว้างและการช่วยเหลือผู้อื่น ดังนั้นบรรดาแฟนคลับของเธอจึงไม่เชื่อว่า เธอจะเป็นตัวสร้างปัญหา เอ๊ะ เจิ้งเวินเหมยตาโต ตำรวจเชื่อว่า เธอเป็นคนสร้างปัญหานี้ ก่อนที่เขาจะถามรายละเอียดด้วยซ้ำ นางนั่นขโมยร้านของผู้ฉันไป พอบอกให้คืนมา ก็ไม่ยอม และยังทำร้ายฉันกับแม่อีก จริงหรือครับ ร้านนี้เป็นของคุณหรือเปล่า ตำรวจถาม เห็นได้ชัดว่าร้านนี้ไม่ใช่ของเจิ้งเหวินเหมย ไม่ใช่ แต่เจิ้งเหวินเหมยกำลังจะอธิบาย แต่ตำรวจขัดจังหวะคำพูดของเธอก่อน ในเมื่อไม่ใช่ร้านของคุณ เธอก็ไม่ได้เป็นคนขโมยร้านไปจากคุณ นี่ เจิ้งเหวินเหมยพูดไม่ออก เมื่อเห็นเช่นนั้น คุณนายเจิ้งก็อ้าปากพูดช่วยลูกสาว ร้านนี้ปล่อยให้เช่า และเราสัญญาว่าจะเช่าที่นี่เมื่อไม่กี่วันก่อน เรามาที่นี่วันนี้เพื่อเซ็นสัญญา แต่ผู้หญิงคนนั้นตัดหน้าเราไปก่อน คุณเพิ่งบอกว่าคุณต้องการเช่า แต่คุณได้เซ็นสัญญาหรือเปล่าครับ ตำรวจถาม เขาเห็นสัญญาอยู่ในมือของกู้หนิง ซึ่งหมายความว่ากู้หนิงเป็นคนเซ็นสัญญาเช่า คุณนายเจิ้งใบรับประทานไปชั่วขณะ ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงแบบไหน คุณต้องจ่ายเงินและเซ็นสัญญาก่อนเพื่อให้ถูกกฎหมาย ไม่ใช่หรือไง ตำรวจกล่าว ได้ยินเช่นนั้น คุณนายเจิ้งก็จ้องตำรวจด้วยความโมโหสุดขีด ในขณะนี้รถพยาบาลก็มาถึงแล้ว แต่สองแม่ลูกแซ่เจิ้งก็ยังไม่ยอมไป และเรียกร้องให้ตำรวจจับกู้หนิงและนำตัวเธอเข้าคุก พวกเธอยังข่มขู่ตำรวจทั้ง3คน หากตำรวจทั้ง3ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเธอ พวกเธอก็จะทำให้พวกเขาตกงาน แม้ว่าตำรวจทั้ง3คนจะกลัวอิทธิพลของตระกูลเจิ้ง แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะปกป้องกู้หนิง มันเป็นความผิดของคุณ และคุณต้องรับผลด้วยตัวเอง พวกเขาเตือนสองแม่ลูก ดี ดีมาก ตระกูลเจิ้งจะไม่มีวันปล่อยพวกแกไปแน่ๆ เจิ้งเหวินเหมยขู่ทั้งกู้หนิงทั้งตำรวจ กู้หนิงรู้สึกประทับใจกับการทำงานของตำรวจทั้ง3คน พวกเขาปกป้องเธอ ไม่ใช่เพราะความมีชื่อเสียงของเธอ แต่เป็นเพราะพวกเขาชื่นชมเธอ หากเป็นเช่นนั้น เธอก็ไม่อยากเห็นพวกเขาตกงานเพราะเธอ ฉันไม่คิดว่าตระกูลเจิ้งจะสามารถกระทำการผิดกฎหมายได้ และฉันสามารถบอกคุณได้เลยว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจทั้ง3คนนี้จะตกงาน เพราะฉันสามารถหางานที่ดีกว่านี้ให้พวกเขาได้ด้วยซ้ำ และฉันไม่สนใจว่าตระกูลเจิ้งของพวกคุณจะคิดยังไง กู้หนิงกล่าวด้วยความมั่นใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ตำรวจทั้ง3คนก็เบิกตาโต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาได้ยินว่า กู้หนิงไม่สนใจว่าตระกูลเจิ้งจะคิดยังไง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาชื่นชมเธอมากขึ้นกว่าเดิม จากเครือข่ายของกู้หนิง อิทธิพลของตระกูลเจิ้งแทบจะไม่สามารถเทียบได้กับเธอ ผู้จัดการติงมั่นใจว่าครอบครัวของกู้หนิงจะต้องมีอำนาจมากกว่าตระกูลเจิ้ง ว่าไงนะ สองแม่ลูกชักจะเริ่มกลัวขึ้นมาบ้างแล้ว พวกเธออดคิดไม่ได้ว่า บางทีกู้หนิงอาจจะไม่ใช่คนที่พวกเธอจะสามารถหาเรื่องด้วยได้ ในขณะที่สองแม่ลูกกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ หมอหลายคนก็พาพวกเธอไปขึ้นรถพยาบาล หลังจากที่สองแม่ลูกแซ่เจิ้งจากไปแล้ว กู้หนิงก็หันมาถามตำรวจทั้ง3คนว่า พวกคุณชื่อว่าอะไรกันบ้างคะ นายตำรวจทั้ง3นายรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่กู้หนิงถามชื่อแซ่ของพวกเขา ยินดีที่ได้รู้จักเทพธิดากู้ ผมชื่อว่าถงเจา ผมชื่อบู่ซวนเจีย ผมชื่อหูอี้หมิง โอเคค่ะ ฉันขอสัญญากับพวกคุณตรงนี้เลยว่า พวกคุณทั้ง3คนจะไม่เดือดร้อนจากเรื่องที่เกิดขึ้นนี้แน่นอนค่ะ กู้หนิงเอ่ยปากรับประกัน ได้ยินดังนั้น พวกเขาก็โล่งใจ เทพธิดากู้ พวกเราไม่แคร์หรอกครับว่าจะตกงาน ถงเจาเอ่ย ในเมื่อพวกเขาเลือกปกป้องเธอ พวกเขาก็ไม่รู้สึกเสียใจในภายหลัง ใช่ครับ พวกเราไม่กลัวหรอก พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย มันเป็นความผิดของสองแม่ลูกนั่น ว่ากันตามกฎหมาย พวกเขาต่างหากที่สมควรถูกลงโทษ ถ้าหัวหน้าของพวกเราไล่พวกเราออก หรือยอมจำนนต่อเงินทองและอำนาจ ผมไม่คิดว่างานนี้จะมีความหมายอีกต่อไป หูอี้หมิงเอ่ย ถูกต้อง เราไม่เต็มใจทำสิ่งผิดกฎหมายเพราะพวกเราเป็นตำรวจ ถ้าเป็นไปได้ เราหวังว่าเราจะสามารถทำงานให้กับคุณได้ เทพธิดากู้ หวูซวนเจี๋ยพูดติดตลก แต่มันก็เป็นความคิดจากใจจริงของเขาเช่นกัน ในสายตาของคนอื่น การตัดสินใจเช่นนี้อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่สมเหตุสมผล เพราะงานของพวกเขาเป็นงานที่หนักและต้องใช้ความกล้าหาญ อย่างไรก็ตาม ต่างคนต่างมีคติประจำใจที่แตกต่างกัน มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหากพวกเขาสามารถหางานที่ดีกว่านี้ได้ ยิ่งกว่านั้น พวกเขาเต็มใจเสียยิ่งกว่าเต็มใจ หากได้ทำงานให้กับไอดอลของพวกเขา เราไม่สามารถสัญญาว่าเรารู้ทุกอย่าง แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ ถงเจ้ากล่าวเสริม เทพธิดากู้ พวกเรายินดีที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อทำงานให้คุณครับ หวูซวนเจี๋ยกล่าวด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขา ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 774 ในตอนนี้กู้หนิงก็เจอตำรวจทั้ง3นายที่ชื่นชมเธออย่างใจจริงนะครับ แล้วก็อยากทำงานกับเธอด้วย แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 775 อิทธิพลของกู้หนิง คนอื่นๆในร้านต่างตกตะลึงกับคำพูดของตำรวจทั้ง3นาย ทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นแฟนคลับตัวยงของเทพธิดากู้ล่ะ ทำไมพวกเขาถึงยอมตกงานเพื่อเธอ และถึงกับหวังว่าจะทำงานให้กับเธอ อย่างไรก็ตาม ตำรวจหนุ่มทั้ง3คนเป็นชายหนุ่มที่ตรงไปตรงมา และสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นความผิดของสองแม่ลูกแซ่เจิ้ง กู้หนิงรู้ว่าพวกเขาซื่อสัตย์และจริงใจมาก ดังนั้นเธอจึงยินดีที่จะให้โอกาสพวกเขา แน่นอน ถ้าวันหนึ่งพวกคุณตกงานหรือต้องการออกจากงานปัจจุบัน คุณสามารถติดต่อฉันได้ ฉันสัญญาว่าคุณจะได้รับเงินเดือนที่ดีกว่าในบริษัทของฉัน หลังจากนั้นกู้หนิงก็ยื่นนามบัตรของเธอให้พวกเขา ตำรวจทั้ง3นายอึ้งไปชั่วครู่ จากนั้นก็แสดงสีหน้าดีใจออกมา พวกเขารับนามบัตรของกู้หนิงโดยไม่ชักช้า เผื่อว่าเธอจะดึงกลับคืนไปหากพวกเขาชักช้าแม้เพียงนิด ตกลงครับ ขอบคุณมากๆเลยครับเทพธิดากู้ หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกครั้งเร็วๆนี้นะครับ กู้หนิงยิ้ม ไว้เจอกันค่ะ ครับ ตำรวจทั้ง3คนตอบรับเสียงสดใส พวกเขาไม่ตกงานหรอก เพียงแค่อยากทำงานกับกู้หนิงก็เท่านั้น จากนั้นตำรวจทั้ง3นายก็จากไป ผู้จัดการติงคะ พวกเราไปดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อเลยดีกว่าค่ะ กู้หนิงมองผู้จัดการติงที่ยังยืนอึ้งอยู่ โอ้ ใช่ เมื่อได้ยินเสียงของกู้หนิง ผู้จัดการติงก็ได้สติกลับมา และเดินออกไปพร้อมกับกู้หนิง เมื่อพวกเธอออกไปแล้ว พนักงานในร้านก็เริ่มพูดคุยกัน เด็กสาวคนนั้นเป็นใครกัน เธอไม่หวั่นเกรงต่อตระกูลเจิ้งเลยสักนิด ตำรวจ3คนนั้นเรียกเธอว่า เทพธิดากู้ และพวกเขาก็เต็มใจตกงานเพราะเธอด้วยสิ ฉันเองก็สงสัยมาก ถ้าเธอเป็นเจ้าของร้านนี้แล้ว พวกเรายังจะได้อยู่ต่อไหม ไม่รู้สิ ใครจะไปรู้ล่ะ ฉันหวังว่าพวกเราจะยังสามารถทำงานต่อไปได้ ดูแล้วคุณหนูกู้คนนั้นก็เป็นคนดีนะ เธอดูมั่นใจและดูเก่งมากเลย ความคิดเห็นของพนักงานต่อกู้หนิงส่วนใหญ่เป็นไปในทางบวก แต่มีช่างเสริมสวยคนหนึ่งที่ไม่ชอบกู้หนิง เพราะความอิจฉา ฉันคิดว่าฉันเคยได้ยินชื่อเทพธิดากู้ที่ไหนสักแห่งมาก่อนนะ แต่ตอนนี้ฉันจำไม่ได้แล้ว พนักงานหญิงคนหนึ่งกล่าว เมื่อได้ยินเช่นนั้น คนอื่นๆก็มองมาที่เธอ จริงเหรอ ผู้คนต่างสงสัย เธอไม่ใช่ดาราหรือคนดัง และไม่มีข่าวเกี่ยวกับเธอทางอินเทอร์เน็ต ไปได้ยินมาจากไหนล่ะ ช่างเสริมสวยเหยียดปากพูดด้วยความอิจฉา เธอไม่เห็นว่ากู้หนิงจะเป็นเทพธิดาตรงไหน ก็แค่สวยนิดหน่อยแค่นั้นเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอพูดถึงคำว่า อินเทอร์เน็ต พนักงานก็จำได้ทันที โอ้ ใช่ ฉันเห็นชื่อเธอทางอินเทอร์เน็ต เมื่อพูดอย่างนั้น เธอก็หยิบโทรศัพท์ออกมาและค้นหาชื่อของกู้หนิง ไม่มีทาง คนอื่นๆต่างก็ประหลาดใจ ทั้งยังคาดเดาไปต่างๆนานาว่า กู้หนิงเป็นดาราจริงๆหรือเปล่า พวกเธอยังหยิบโทรศัพท์ออกมา เพื่อค้นหาข่าวเกี่ยวกับเทพธิดากู้โดยไม่ชักช้า ในไม่กี่นาที พวกเธอก็พบข่าวมากมายเกี่ยวกับเทพธิดากู้ เมื่อพวกเธอเห็นรูปถ่ายของเทพธิดากู้ในอินเทอร์เน็ต ก็อุทานอย่างตกใจ พระเจ้า เด็กคนนั้นคือเทพธิดากู้จริงๆ หลังจากอ่านข่าวเกี่ยวกับกู้หนิง พวกเธอก็ต้องตกใจอีกครั้ง ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตำรวจทั้ง3คนจะชื่นชมเธอมากขนาดนั้น ตอนนี้ฉันขอสมัครเป็นแฟนคลับของเธอด้วย ใช่ เธอช่วยชีวิตผู้คนตั้งมากมาย โห เธอเป็นเจ้าของหยกบิวตี้ด้วย หนึ่งในแบรนด์เครื่องประดับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในขณะนี้เชียวนะ ทำไมฉันถึงไม่ถ่ายรูปกับเธอเมื่อกี้นะ พนักงานสาวตื่นเต้นที่พบว่ากู้หนิงที่แท้จริงคือเทพธิดากู้คนดังในอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ส่วนช่างเสริมสวยที่อิจฉากู้หนิงรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ผ่านไปครู่หนึ่ง ผู้จัดการติงก็กลับมา เธอบอกพนักงานในร้านว่า ร้านเสริมสวยกำลังจะมีการเปลี่ยนชื่อร้านใหม่ ขึ้นอยู่กับพวกเธอว่ายังอยากจะทำงานที่นี่ต่อไปไหม เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทุกคนก็บอกว่าอยากอยู่ต่อ ผู้จัดการติงทำหน้าประหลาดใจเมื่อเห็นความตื่นเต้นของลูกน้อง การหางานใหม่ไม่ใช่ง่ายๆ เธอเข้าใจดีทว่าความตื่นเต้นนั้นมันอะไรกัน ขณะที่ผู้จัดการติงกำลังจะอ้าปากถาม พนักงานสาวเหล่านั้นก็ตอบคำถามในใจของเธอก่อน พวกเรายิ่งกว่าเต็มใจทำงานให้เทพธิดากู้ค่ะ ฉันเชื่อว่าเทพธิดากู้สามารถบริหารนี้ได้ดีแน่นอนค่ะ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ฉันคิดว่าต่อไปนี้ชีวิตของพวกเราจะต้องดีขึ้นแน่นอน ถ้าเธอเป็นเจ้านายของพวกเรา พนักงานทั้งหมดเปลี่ยนวิธีพูดถึงกู้หนิง ซึ่งพิสูจน์ว่าพวกเธอชื่นชมกู้หนิงจากใจจริง ผู้จัดการติงยังคงสับสน ทำไมถึงเรียกเธอว่าเทพธิดากู้ล่ะ ดูนี่สิคะ ช่างเสริมสวยยื่นหน้าจอโทรศัพท์ให้ผู้จัดการติงดู หลังจากอ่านข่าว ผู้จัดการติงก็ประหลาดใจเช่นกัน เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่า เจ้านายคนใหม่ของเธอจะน่าทึ่งขนาดนี้ ไม่มีใครในห้างสรรพสินค้าไม่เคยได้ยินชื่อเกี่ยวกับหยกบิวตี้ ใครๆต่างก็รู้ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมาก หลังจากอ่านข่าว ผู้จัดการติงก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของเธอ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 775 ในตอนนี้แค่ชื่อเสียงของกู้หนิงในอินเทอร์เน็ต ก็สามารถทำให้พนักงานและผู้จัดการร้าน คาดเดาไปว่า อนาคตของพวกเขาจะต้องสดใสแน่นอน แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ แล้วในตอนนี้นะครับ ทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 200 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 20 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ